สวัสดีครับอาจารย์แจ้งผู้ช่วยหาเสียงพาหนะใช้ในการหาเสียงส่งเอกสารทางไปรษณีย์ได้ไหมครับได้ครับ นะครับไปรษณีย์ได้แต่มีเงื่อนไขนะครับว่า ให้ถือว่า ท่านแจ้งเมื่อหนังสือนั้นเดินทางมาถึงสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัด ย้ำนะครับมันไม่เหมือนกับกรณีอื่นๆนะ กรณีอื่นๆบางบางกรณีเขาบอกว่าให้ถือว่าท่าน ส่งตั้งแต่วันที่ ไปรษณีย์ประทับตาไปรษณีย์ใช่ไหมอันนั้นคือหลักทั่วๆไป แต่หลักผู้ส่งรายชื่อผู้ช่วยหาเสียงเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งให้ถือว่าท่านยื่นเมื่อ หนังสือ นั้นมาถึงที่สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัด ดังนั้นวิธีการก็คือท่านก็ต้องกะเอาว่าถ้าส่งไปรษณีย์นี้กี่วันมันจะมาถึง ถ้าท่านจะหาเสียงทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็กะว่า สมมุติว่าสามวันนะ น่าจะสามวันมาถึงแล้วท่านก็ค่อยโพสต์ นะครับค่อยโพสต์ หรือท่านจะลงทะเบียน อี เอ็ม เอส นะครับ พอสามวันแล้วท่านก็ไปเช็ค อี เอ็ม เอส ว่าถึงไหนแล้วถ้าถ้า อี เอ็ม เอส บอกว่าถึงสำนักงานกกตจังหวัดแล้ว นะครับก็โพสต์ได้เลย หรือถ้าผู้ช่วยหาเสียงอย่างเงี้ยท่านก็ต้องเผื่อไว้ ถ้ามาถ้ามามาถึงวันนี้มาถึงสำนักงานกกตจังหวัด พรุ่งนี้ท่านก็ให้ผู้ช่วยหาเสียงไปไปช่วยหาเสียงนี่คือหลัก หลักกรณีการยื่น หาเสียงทางไปรษณีย์ทำได้ไหมทำได้ แต่เขาให้ถือว่าวันที่มาถึงสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นเป็นวันที่ท่านมายื่นขอ นะครับอันนี้ เป็นเรื่องที่ดีเลยคำถามของท่านนะครับก็ก็เอาท่านก็ไปไปต้องต้องกะเวลาให้มันถูกก็แล้วกันนะครับ อบต.ที่จะยกฐานะเป็นเทศบาลอยู่ระหว่าง รอมหาดไทยประกาศจัดตั้งจะเลือกตั้งในวันที่สิบเอ็ดเหมือนกันหรือไม่ อันนี้ยังฟันธงไม่ได้ครับ ขอให้ประกาศมาก่อนซะ มันยังไม่ประกาศไง พอประกาศมาแล้วจะเลือกพร้อมกันหรือไม่อ่าอันนี้เป็นหน้าที่ของกกต.กลาง จะพิจารณาว่ามันจะสามารถเลือกตั้งพร้อมกันได้ไหมแล้วมีมติแล้วค่อยว่ากัน นะครับ ดังนั้นจึงไม่สามารถฟันธงได้เพราะว่าอะไรมันมีเงื่อนไขที่จะต้องแบ่งเขตแบ่งอะไรนะครับป่านนี้ก็ยังไม่ประกาศมาไม่รู้ถ้าจะแบ่งเขตมันจะทันไหม ถ้าถ้าไม่ทันก็อาจจะเลือกตั้งช้ากว่า นะครับก็สุดแท้แต่กกต.เขาจะเขาก็ต้องมาประเมินดูว่า ประกาศ ชึบปุ๊บอย่างเงี้ย อันนี้มันก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าการแบ่งเขตแล้วมันก็ต้องไปประกาศในราชกิจจาอีก นะครับฉะนั้นโอกาสที่จะเลือกตั้งพร้อมกันเนี่ย มันก็น่าจะน้อยนะน่าจะน้อยอยู่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ฟันธงก็ต้องรอฟังข่าวนะครับ มาต่อที่ท่านนายห้อยร้อยบาทครับสวัสดีครับอาจารย์เคยถูกคดีป่าไม้ศาลตัดสินจำคุกหนึ่งปีแปดเดือน ตั้งแต่ปีห้าเก้า ออกมาแล้วแปดปีลงสมัครสอบต.ได้ไหมครับ คือถ้าเป็นคดีป่าไม้ล้วนๆสมัครได้ จำนะครับถ้าเป็นคดีป่าไม้ล้วนๆสมัครได้ แต่เท่าที่ผมเห็น ผมเคยเห็นคดีป่าไม้เนี่ย บางคดีนะนี่เลือกตั้งเทศบาลที่ผ่านมาด้วย คำว่าคดีป่าไม้ที่เราคุยคุยกันเนี่ยแน่นอนหนึ่งไปบุกรุก เป็นคดีป่าไม้ แต่มันก็จะมีข้อหาอีกข้อหาหนึ่งคือ ไปตัดไม้ในที่ป่าไม้ เพื่อเอามาใช้ประโยชน์มันจะมีคำว่าลักทรัพย์ ลักทรัพย์ป่าสงวนคือป่าไม้ด้วย ดังนั้นท่านต้องดูที่คำพิพากษาดีๆท่านคุยกันพูดคุยกันว่าคดีป่าไม้ป่าไม้ป่าไม้นี่ความเป็นจริงมันอาจจะไม่ ป่าไม้อย่างเดียวนะ ทั้งบุกรุกป่าไม้แล้วก็ตัดที่แล้วก็เอามาเป็นของตัวเองมันมีลักทรัพย์อยู่ในตัวของมัน ถ้ามีทั้งป่าไม้มีทั้งลักทรัพย์สมัครไปได้ตลอดชีวิต แล้วจะรู้ได้ยังไง ไปคัดคำพิพากษาครับ ไปคัดคำพิพากษาแล้วเอามาดูดีๆว่าศาลตัดสินยังไง ดูที่คำฟ้องของอัยการอัยการฟ้องว่าบุกรุกที่ป่าสงวนและตัดไม้ เป็นความผิดฐานลักทรัพย์ พอศาลตัดสินก็ พิพากษาตามโจทก์ฟ้องโจทก์ฟ้องก็คืออัยการบรรยายฟ้องมาเท่ากับว่ามันมีลักทรัพย์อยู่ด้วย อย่างนี้สมัครไปได้ตลอดชีวิต ไปดูดีๆ นะครับดูยังไงก็คือคัดคำพิพากษามาครับ แต่ถ้าเป็นคดีป่าไม้ล้วนๆอย่างที่ท่านถามมาสมัครได้ครับเพราะมันพ้นมาแล้ว นะครับ กี่ปีนะตั้งปีห้าเก้า นะครับพ้นออกมาแล้วแปดปีสมัครได้ครับ ท่านบวร นันทองพนาครับ ทีมงานนายกอบต.ขึ้นป้ายด้วยกันแต่ไม่ระบุว่าใครตำแหน่งอะไรได้ไหมครับได้ครับ เขียนเฉพาะชื่อนามสกุล เฉยๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องระบุตำแหน่งครับแล้วขึ้นกี่คนก็ได้ขอให้ได้รับความยินยอมเป็นหนังสือ นะครับขึ้นได้เลยนะครับ นายกมีนโยบายว่าพร้อมยกฐานะเป็นเทศบาลได้หรือไม่ครับ ก็ไม่เป็นไร นะครับเพราะว่ามันอยู่ใน วิสัยที่จะ ทำได้ พูดเป็นนโยบายเพราะว่าการยกฐานะมันก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องจริงนะครับก็คือท่านมีนโยบายถ้าเข้าไปท่านก็จะ ดำเนินการตามขั้นตอนระเบียบกฎหมายในการยกฐานะก็ไม่น่าจะห้ามอะไรนะครับ อีกข้อค่ะ ในการอธิบายหาเสียงผู้ช่วยหาเสียงช่วยอธิบายหาเสียงได้ไหมคะได้ครับ นะครับในเมื่อเป็นผู้ช่วยหาเสียงแล้วเขาก็ทำได้ทุกอย่าง นะครับขึ้นเวทีปราศัยแทนเราก็ได้ นะครับไปเดินหาเสียงโดยลำพังของผู้ช่วยหาเสียงเราก็ได้ นะครับก็คือเขามีหน้าที่หาเสียงนั่นแหละครับเขาก็คือสามารถขึ้นอธิบายหาเสียงช่วยเราได้ครับ มาต่อที่ท่าน บุญเพ็งบัวใหญ่รักษาครับ อาจารย์ครับลาออกจากการรับราชการทหารมาลงนายกอบตถ้าไม่ได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกจะสามารถกลับไปรับราชการทหารได้อีกไหมมีผู้จะสมัครบอกว่ากลับไปได้ ก็ โดยหลักแล้วก็ก็กลับไปได้แต่มันมีเงื่อนไขทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ หน่วยงานนั้นเขาจะให้กลับไหม ก็มีเยอะแยะสำหรับคนที่มาสมัครแล้วไม่รับการเลือกตั้งก็ขอกลับเข้าไป แต่การขอกลับเข้าไปมันก็ต้องขึ้นอยู่กับ คณะกรรมการ ด้านด้าน ด้านหน่วยงานของต้นสังกัดท่านน่ะ เขาจะรับไหม แต่โดยหลักแล้วส่วนมากเขาก็รับนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ฟันธงว่ามัน พูดง่ายๆว่าขึ้นอยู่กับหน่วยงาน ถ้าเขารับเข้ามาเป็นอีกก็เป็นได้ นะครับเป็นได้ นะครับฉะนั้นถามว่ากลับไปได้ไหมได้แต่มีเงื่อนไขว่าคือ หน่วยงานของท่าน เขารับก็เข้ามาได้นะครับ